สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับจากเต็นท์นิวัฒน์ วันนี้เดี๋ยวจะพาดูนะครับที่อยู่ข้างหลังแถวนี้นะ เอาแถวนี้ก่อนวันนี้เป็น พวก Vios กับ Yaris ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่อยู่แถวนี้จะมีตัวไหนบ้างก็คือประมาณ10กว่าคันพวกนี้นะครับ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยฟรีค่าดำเนินการออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้จะเป็น Vios ปี 2018 นะครับงวดก็จะอยู่ 6,000 กว่าบาท ตัวปี 18 จะอยู่ 6,000 ปลายๆนะครับตอนนี้จะเริ่มที่อยู่ 6,000 หมดแล้วจากที่ 7,000 กว่าตอนนี้จะลดลงมาเหลืออยู่ 6,000 กว่าแล้วครับส่วนคันนี้เป็นAll New Yaris ปี 21 จากงวด 8,000 ปีที่แล้วเนี่ยงวดอยู่ 8,700 ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 7,200 นะครับตัวนี้ All New Yaris ปี 21 นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยคันนี้เป็น Vios ปี 10 คันนี้ปี 19 นะครับงวดก็อยู่ 6,000 กว่าบาท All New Vios ปี 19 ตัวนี้เป็น a t i v ตัวนี้เป็น Yaris a t i v ปี 2018 งวดก็อยู่ 6,000 กว่าบาทครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงมีข้อความเข้า ตัวนี้ Yaris Yaris ATIV ปี 18 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Yaris ปี ตัวนี้ปี 2022 ปี 2022 ก็จะงวดเริ่มต้นอยู่ 7,000 กว่าบาทครับฟรีดาวน์ ตัวนี้ก็คือเป็นยอดฟรีดาวน์ทั้งหมดนะครับที่แจ้งจะเป็นฟรีดาวน์ลูกค้าอยากดาวน์เพิ่มก็ได้ ตัวนี้เป็น Yaris ปี 2021 แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมงวดจะอยู่ 8,000 กว่าบาทครับก็คือนะครับเป็นหลังคาสีดำ ไฟหน้าเป็น เหมือนมี daylight อ่ะแล้วก็ไฟหน้าเป็นพวก เป็นโคมของที่มันจะเป็นตัวท็อปขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น Yaris ปี 2015 ตัวนี้งวดอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ไอเป็น Vios All New Vios ปี 15 งวดอยู่ 5,000 กว่าบาทนะตัวนี้ Vios งวด 5,000 กว่าใครที่รออยู่ตัวนี้ครับ แล้วก็มาคันนี้เป็นปี 2017 2017 ก็อยู่ 6,000 กว่าถ้าพวกปี 10 17 18 19 เนี่ยงวดจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่านะครับแล้วก็มาตัวนี้จะเป็นปี 2018 ก็อยู่ 6,000 กว่าโซนนี้ วันนี้ดูงวดไม่ได้แพงมากแล้วฟรีดาวน์ที่บ้านเลยเดี๋ยว